สวัสดีครับไทยครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของปี 2025 เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2025 ด้วยนะครับ ก็หวังว่าปีนี้นะครับ ทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ปีนกันได้อย่างไม่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ปีนได้เก่งขึ้นด้วยนะ วันนี้ผมอยู่ที่ Balance Climbing นะครับ ก็ ที่ Balance Climbing ในเดือนมกราเนี่ยมีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรม Balance Tournament นะครับ ซึ่งผมเนี่ย รับใบทัวร์นาเมนต์มาแล้วนะครับ ซึ่งลีกที่ผมลงก็คือลีกอุรังอุตังนะครับ ก็คือเป็นลีกที่ต้องเล่น route เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 นะครับ ก็อันนี้ลงมาเพื่อ challenge ตัวเองเนาะ เบอร์ 7 จะเป็น route ที่ค่อนข้างยากมากและต้องปั้นนะครับ ก็คงจะไม่ได้แต้มแฟตเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ไม่ได้มีรางวัลอะไรที่ เยอะแยะมากมายนะครับ มาเล่นกันสนุกๆได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่น route ที่เป็น route แข่งนะครับ เขาจะมี route ใหม่ทุกๆสัปดาห์นะ จะมีทั้งหมด 5 route จนกว่าจะจบกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะมีใหม่ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ route นะ แต่ละเลเวลนะครับ ซึ่งใน week แรกตอนนี้ก็คือจะมีทั้งหมด เลเวลละ2 route แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นกันสำหรับกติกาและรายละเอียดต่างๆ ก็ติดตามที่เพจของ Balance Climbing Gym ได้เลยนะครับ
เราไปสิวันนั้นไม่ใช่เจ็ดใช่หกไง
นี่ครับ ไม่รู้เลยอ่ะ จะลงลีก3ไหมเนี่ยยุ่งมาดิ พี่ไทยลงลีก4ลำบากเลยนะฉีกขาได้ปะผมฉีกขาเลยอ่ะเออนี่แหละได้ละสบายได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พื้นมันเตี้ย
มันมีสอยดาวว่ามาน้อยๆเล็กๆน้อยๆ นี่พี่ไทยมาอีกหน่อยเฮ้ย ลื่นเปล่าตอนนั้นขัดเลย
ลื่นจังอ่ะ
เอาเท้าซ้ายขึ้นไหม ดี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 เท้าซ้าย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 
เลยก่อนก็ได้
ดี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  ตัวเท้าซ้ายมีตัวเท้าซ้ายมีใต้ชนนะตัวใต้พิงตัวใต้พิงตัวใหญ่ใต้พิง
มองไม่เห็นหรอกตรงนั้น
ดีพี่ไทยเออค่อยๆมา รู้เลยตัวเนี้ยรู้เลยรู้เลย
จับยังไงก่อน
เห็นไหมเห็นไหมมันเที่ยขนาดไหนตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไปตอนไหนไม่รู้ตอนนี้ สวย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  ขวาดีใช่ บอลลงไปเราเด็กทำอยู่
ขึ้นยังไงก่อน
ได้
เดินมือซ้ายมันแย่ดิ
มา
ไม่ต้องอ้อมมิ้นท์น่ะ
ไม่ต้องกลัว เท้าขวาเท้าขวาเท้าขวาขึ้นเท้าขวาขึ้นเท้าขวาขึ้นตัวเล็ก
โอ้ ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นมุมซ้ายก็ได้นะจริงๆผมขึ้นมุมซ้ายแต่ว่า
กดไหมเชี่ยแมทมือเก่งเกินอ่ะ
โอ๊ย
ผมขึ้นซ้ายแล้วผมถอดแขน แต่ว่าหลังๆไม่กล้าบัง
แล้วตัวนั้นดีจัดเลยอยู่นานจัดเลย
ได้แต่มันดีจัดเลย
ใจเย็นเราตัวเปิดเด้อ ระวังตัวเปิดเด้อเอ้ยได้ได้ได้ไปไปไป
โอ้
เฮ้ยอย่าทำหน้างั้นดิอย่า
volume เติมไม่เสร็จที่ไม่ว่าเรามีเส้นทางไหนใช่ไหม ซึ่ง volume ของยิมเรามีที่เท้า ถ้าให้วิ่งลงมาแล้วก็ ถ้า
ตึงตึงพี่ไทยตึงตึงถีบเยอะเออดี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 เท้าขวาขึ้นหน่อยเท้าขวาขึ้นหน่อย พอแล้วไปเลย ดีดี พอแล้วไปเลยพอแล้วเอ้ย ปึ๊บ ปังอ้า
ไม่อยู่
อ๋อ สวยสวย
กินไหลมาก
เหมือนพี่ไทยยังไม่เก่งไหลขวาเลยเยี่ยม ปล่อยเลย เออ อยู่ปุ๊บรอปล่อยเลย
เอาไม่อยู่อ่ะ
นะพี่ไทยอาจจะมีดวงอันนี้ก็ได้นะ
หลายรอบแล้วขึ้นไม่ได้เลย
โอ้ เอาอะไรมาโต ได้อยู่แล้วแหละ
เฮียสตาร์ทไม่ติด โอ้ เขาพูดบ่อย ตามเฮีย
เอ้ย ตรง
ก็วันนี้ ปีนจด route เดียวนะครับ <laughs> อาจจะเป็นที่ route มันยากขึ้นหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ route ยากขึ้นหรือว่า performance ผมตกลงนะ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามซีรีส์นี้นะครับ การแข่งขันของ Balance Climbing นะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยครับ บ๊ายบาย